จากงานในกองละครเข้าสู่ฝ่ายรายการในบริษัทพรีเมียร์มาร์เก็ตติ้งซึ่งภายหลังนั้นก็คือกลุ่มทีมงานผู้ก่อตั้งบริษัทแกรมมี่เอนเตอร์เทนเมนต์นั่นเองในช่วงนั้นได้ทำรายการทีวีประเภทรายการวัยรุ่นและโปรโมทเพลงของแกรมมี่เอนเตอร์เทนเมนต์เช่นรายการยิ้มใส่ไข่มันกว่าแห้วเสียงติดดาวลูกโป่งสีชมพูและคอนเสิร์ตแดดเดียว จนในปี 2528 บริษัทแกรมมี่ต้องการบุกเบิกงานด้านมิวสิกวิดีโอในตอนนั้นประเทศไทยยังไม่มีใครทำพี่นิกจึงได้รับอาสาในทันทีที่ได้โอกาสถือได้ว่าเป็นผู้กำกับมิวสิกวิดีโอคนแรกของเมืองไทย ต่อมาในปีพ.ศ. 2530 ได้เปิดบริษัทถ่ายทำภาพยนตร์โฆษณาอัปเปอร์คัตในเครือแกรมมี่โดยรับหน้าที่เป็นผู้กำกับหนังโฆษณาควบคู่กับการดูแลแผนกมิวสิกวิดีโอในแกรมมี่ไปด้วยจากนั้นในปีพ.ศ. 2534 ก็กลับเข้ามาดูแลฝ่ายการตลาดเพลงในแกรมมี่ จนในวันที่ 1 มกราคม 2541 พี่นิกก็ได้รับความไว้วางใจจากอากูไพบูลย์ดำรงชัยธรรมให้มาเปิดค่ายเพลงที่ชื่อว่า Genie Records และนั่นก็คือจุดเริ่มของค่ายร็อกอันดับหนึ่งของเมืองไทย
คงต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับการโหวต มาสำหรับรางวัลนี้นะครับก็ถือเป็นเกียรติอย่างยิ่งในชีวิตการทำงาน ใน Genie Records วันนี้ณวันนี้ก็ถือเป็นปีที่ 17 แล้วเราก็รู้สึกว่า มีความสุขแล้วก็ โล่งอกนะครับที่สามารถที่จะฝ่าฟันมันมาได้ไกลขนาดนี้นะครับ หลายท่านก็คงทราบว่าหลายๆปีมานี้เนี่ยเราเผชิญกับปัญหาเยอะแยะไปหมดเลยในวงการเพลงทั่วโลกนะครับทีนี้ก็ไม่ได้เป็นค่ายที่ได้รับการยกเว้นนะครับเราก็เจอปัญหาเหมือนกับทุกๆคนนะครับแต่ระหว่างทางที่เราเจอเนี่ยเราก็ไม่คิดว่ามันเป็น เรื่องที่แก้ไขไม่ได้เราก็พยายามที่จะเอาชนะมันเพราะเรารู้ว่า เพลงเป็นสิ่งที่ไม่เคยตายนะฮะ Rock Never Die งั้นทุกคนยังต้องการมันอยู่เราก็ยึดในจุดนี้แล้วก็ทำมันมา
ในช่วงแรกๆของการทำงานพี่นิกได้ปลุกปั้นศิลปินจากดินสู่ดาวอย่างไทยธนาวุฒิที่มีเพลงฮิตอย่างใช่เลยประเทืองที่ดังถึงขนาด MP3 ก็ยังนำชื่อประเทืองไปตั้งเป็นชื่อสร้างกำไรและผลประกอบการให้กับบริษัทนับ10 ล้านบาทหลังจากนั้นด้วยวิสัยทัศน์ที่มองการไกลของพี่นิกรวมถึงการปลุกปั้นและเปิดโอกาสให้ศิลปินที่มีฝีมือทั้งเต็มไปด้วยไอเดียมาอย่างต่อเนื่องอย่างวงพาราดอกพลพลกลาป้างนครินทร์กิ่งศักดิ์
ผม ในฐานะเป็น music lover คนหนึ่งเนี่ยผมมองว่าคำว่าร็อกเนี่ยก็คือ วิญญาณของกบฏนะครับคนที่จะเป็นร็อกเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องดนตรีร็อกอย่างเดียวถ้าเป็นเล่นดนตรีร็อกเฉยๆเนี่ยแล้วถ้าวิญญาณจิตวิญญาณมันไม่ใช่ผมว่ายังไม่ร็อกคนที่เป็นร็อกมันต้องมีวิญญาณของกบฏมีความคิดต่างมีความคิดนอกกรอบถ้าคุณอยากเป็นร็อกเนี่ยกฎข้อแรกก็คือว่าคุณต้องกบฏ นะครับ แต่ไม่ใช่ปฏิวัตินะครับ
และหลังจากที่ได้ทำให้กระแสเพลงร็อกกระหึ่มไปทั่วทั้งประเทศแล้ว ก็ได้ดึงวงร็อกยุคใหม่อย่าง Retrospect Sweet Mullet Big Ass และ Bodyslam เข้าร่วมด้วย ซึ่งถือว่าเป็นปรากฏการณ์ครั้งสำคัญหน้าหนึ่งของประวัติศาสตร์วงการดนตรีบ้านเรา ด้วยการตอบรับทั้งยอดขายเกินเป้า งานโชว์คอนเสิร์ตที่เดินสายตลอดทั้งปี รวมถึงคอนเสิร์ตใหญ่ที่ได้รับความสนใจจากแฟนๆนับแสน ก็มาจากหลักการบริหารและการจัดการแบบเข้าใจของผู้บริหารค่ายท่านนี้ทำให้ Genie Records ค่ายเพลงเล็กๆค่ายหนึ่งในเครือแกรมมี่ได้เติบโตขึ้นมาเป็นค่ายเพลงหลักของประเทศไทยที่เต็มไปด้วยบุคลากรเพลงร็อกทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังสร้างแรงบันดาลใจเป็นแรงขับเคลื่อนให้กับวงร็อกยุคใหม่ได้เปิดโอกาสให้กับทุกคนที่เป็นของจริงมาโดยตลอด
สิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากไว้ก็คือว่าคุณจะต้องมีฝันนะฮะคุณต้องมีฝันและคุณต้องเชื่อในฝันให้มันกลายเป็นความหวังให้ได้ก่อนแล้วเดี๋ยวมันจะกลายเป็นความจริงในที่สุดแต่สิ่งเหนืออื่นใดที่เชื่อมโยงทุกอย่างก็คือว่านอกจากความฝันแล้วคุณต้องมีความเชื่อคุณต้องเชื่อว่าคุณทำได้และลงมือทำครับ
ถ้าหากเขาไม่เปิดโอกาสให้กับนักดนตรีตัวจริง รวมถึงมีข้อเสนอแนะดีๆให้กับวงดนตรีเหล่านี้ วงการเพลงร็อกบ้านเราก็อาจจะยังไม่ไปถึงไหนก็เป็นได้ ด้วยเหตุนี้ The Guitar Mag จึงขอเชิดชูรางวัล Lifetime Achievement ให้กับพี่นิค วิเชียร ฤกษ์ไพศาล
เอาละครับขอเสียงปรบมือดังๆด้วยนะครับ ต้อนรับพี่นิกนะฮะขึ้นสู่การรับ award ของเราเป็นรางวัลแรก เรียนเชิญนะครับโอ้โหนี่แหละฮะต้องบอกว่ารางวัลนี้เหมาะสมกับพี่จริงๆพี่นิกชูสูงๆเลยครับตอนนี้นะฮะโอ้โห นี่คือ Lifetime Achievement Award นะครับแล้วก็อยากให้พี่นิกได้กล่าวอะไรสักเล็กน้อยนะฮะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณ ผู้ที่โหวต รางวัลนี้ให้ผม รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งเพราะว่า โดยปกติแล้วรางวัลนี้ จะมอบให้กับ นักดนตรี นะครับหรือคนที่อยู่เบื้องหน้า ไม่นึกว่า จะให้เกียรติผมขนาดนี้ คนที่อยู่เบื้องหลังตัวเล็กๆคนหนึ่ง นะครับที่ ก็แค่ทำงานเพลงที่เรารัก แล้วก็อยากให้มันสำเร็จ นะครับ ผมคงไม่ได้รางวัลนี้ ถ้าปราศจาก ผู้ร่วมอุดมการณ์ทั้งหลาย ในโอกาสนี้ก็อยากจะขอขอบคุณ คนสำคัญหลายๆคน โดยเฉพาะ ศิลปินที่ ร่วมอุดมการณ์ร่วมกันฝ่าฟัน Genie Records นะครับ พี่ๆน้องๆใน Genie Records แล้วก็ใน GMM Grammy รวมทั้งทุกคนที่นั่งอยู่ในที่นี้ที่ร่วมกันสร้างสรรค์วงการเพลง ผมถือว่า รางวัลนี้เป็นของทุกๆคนครับ ขอบคุณมากครับ
เอาละครับขอเสียงปรบมือให้พี่นิกของเราด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
รัฐพิฆาตไพรีสังกัด Small Room
ว้าว โอ้ตัวแทนนี่มาทั้งโรงเรียนเลยมั้งครับเนี่ย นะครับมากันเยอะจริงๆนะครับ เอาละเอาชูหน่อยแล้วเอาโหวตของเราในวันนี้ แด่รัฐแชทชินเพล นะฮะถึงรัฐจะไม่มาครับวันนี้มีเรียกว่า VTR มาฝากด้วยใช่ไหมฮะ แล้วก็ตัวแทนมีอะไรอยากจะกล่าวนะครับมาเชิญเลยครับเชิญเลยจ้ะ นี่เป็นตัวแทนจากไหนกันนะเนี่ยมีหลากหลาย รูปพรรณสันฐานมากเลยนะฮะ
ครับผมเราเป็นโพลีแคทกับสมเกียรตินะครับผมก็
อ๋อ
วันนี้
ว้าว
เป็นตัวแทนให้พี่รัฐครับผมก็พี่รัฐฝากบอกว่าถ้าเขาได้เนี่ยก็ให้ขึ้นมากันให้หมดเลย
ครับ โอ้
ครับผมก็ใช่ครับในนี้ก็ไม่มีพี่รัฐสักคนเลยฮะ
โหน่ารักมาก แล้ว ขึ้นมานี่มีสมเกียรติอะไรเงี้ยนะแล้วคนนี้อะไรเนี่ยคนนี้ก็มาด้วย หลังจากที่แอบดื่มเบียร์ช้างหลังเวทีแล้วดื่มเสร็จก็ขึ้นมาด้วยนะฮะฝากอะไรกับพี่รัฐเขาหน่อยเนี่ยเรานั่นแหละเราเนี่ยเราเป็นเราสักนิดนึงขึ้นมาขนาดนี้แล้วหนวดยังไม่โกนเลยแล้ว
ก็ คิดว่า รางวัลมือกีตาร์ยอดเยี่ยมไม่ได้มาด้วยโชคช่วยแน่ๆครับพี่รัฐเองก็น่าจะฝึกฝนผลงานมาเป็นอย่างดีครับก็น่าจะเป็นสิ่งที่การันตีว่าพี่รัฐก็จะสร้างสรรค์ผลงานที่ดีต่อไป
โอ้โห
ครับผม
พูดดีจริงๆขอเสียงตบมือด้วยนะฮะ เอาละเดี๋ยวผมมีนะครับมาวิดีโอจากทางคุณรัฐมาด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วไปชมกันดีกว่าครับ น้องๆอยู่ก่อนน้องๆอยู่กันก่อนนะ
สวัสดีครับผมรัฐนะครับจาก Tattoo Color นะครับก็ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนิตยสาร The Guitar Mag มากๆนะครับที่มอบรางวัล The Guitar Man of the Year นะครับเป็นรางวัลที่ ยิ่งใหญ่มากครับตื่นเต้นมากนะครับก็ต้องขอโทษด้วยที่ ไม่ได้ไปรับที่งานนะครับก็คือวง Tattoo Colour ติดเล่นที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับไกลกันมากเลยแต่ก็ดีใจมากครับถือว่าเป็นเกียรติมากจริงๆแล้วแค่ได้เข้าชิง ก็ดีใจมากแล้วรางวัลนี้ผมเคยเข้าชิงมาแล้วประมาณ 2-3 ทีนะครับจริงๆแล้วผมว่าผมขอเข้าชิงทุกปีเลยดีกว่า แต่ได้รางวัลก็ดีใจมากครับถือว่าเป็นเกียรติเป็นศรีแก่วงตระกูลของผมมากนะครับก็ถ้ามีโอกาสผมก็จะหวนทดแทนพระคุณให้ Guitar Mag นะครับที่เห็นความสำคัญของนักกีตาร์คนหนึ่งนะครับยังไงก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆครับผมดีใจมากครับขอบคุณ The Guitar Mag ครับขอให้เจริญรุ่งเรืองอย่างนี้ตลอดไปครับผมขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือหน่อยแล้ว มือหน่อยแล้ว ยืนให้ถ่ายรูปสักเล็กน้อยนะครับสักครู่หนึ่งก่อน โพสท่าหล่อๆหน่อยนะครับ Cocktail นี่นะครับในสาขา Best Choice of the Year นะครับตอนนี้ ให้สมาชิกนะครับกล่าวอะไรสักเล็กน้อยกับรางวัลในวันนี้ดีกว่าครับ
ครับ สวัสดีครับ พวกเราวง Cocktail นะครับ จริงๆ นี่เป็นครั้งที่ 2 ที่เรามีโอกาสได้เสนอชื่อเข้าชิงรางวัลของ Guitar Mag Award ครับ ปีที่แล้วเข้าชิง 3 รางวัล แล้วก็ได้กลับบ้าน0รางวัลครับ จริงๆผมเอง ถามว่าทุกครั้งเวลาเราได้รางวัลเราก็จะลุ้นตลอดทาง วันนี้เองได้ชิงรางวัลก็แอบลุ้นอยู่ในใจเหมือนกัน คิดว่าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แค่มีคนชอบเพลงก็ดีใจ แต่ว่าพอได้รางวัลขึ้นมาจริง ๆ ครับ พอรู้ว่าเราต้องขึ้นมาพูดก็พูดไม่ออกเหมือนกัน สำหรับพวกเราเองที่เล่นดนตรีกันมา 10 12 13 ปี นี่เป็นรางวัล แรกเลยที่ได้จากสถาบันใดสถาบันหนึ่ง รางวัลนี้จึงมี ความหมายกับพวกเรามากๆ เพราะที่ผ่านมาก็จะเป็นรางวัลแบบได้จากคลื่นวิทยุบ้างอะไรบ้าง แต่นี่เป็นครั้งแรกจริงๆครับ ขอบพระคุณ Guitar Mag มากๆ ขอบคุณทุกคนมากๆที่ให้ความเมตตาปราณีกับพวกเรา คิดว่า เราคงไม่ได้มีวันนี้ถ้าไม่ได้ติดหนี้ทุกคนมามากมาย ขอบพระคุณ Genie Records ที่เป็น หัวเรี่ยวหัวแรงใหญ่ที่ผลักดันพวกเรา ขอบคุณคนฟัง ขอบคุณ Guitar Mag Award และขอบคุณทุกคนจากใจครับ ขอบพระคุณมากครับ
ขอเสียงตบมือด้วยนะครับหนุ่มๆวง Cocktail นะฮะ
พูนศักดิ์ จตุระบูลจากอัลบั้ม ดัม-มะ-ชา-ติ ศิลปิน Bodyslam สังกัด Genie Records GMM Grammy
เดี๋ยวพี่อ๊อฟยืนหล่อๆถ่ายรูปสักแป๊บหนึ่งนะฮะช่อแชะช่อแชะหน่อยนะฮะแม่วันนี้ฉายเดี่ยวมานะครับ
ตื่นเต้นมาก จริงๆแล้ว ผมน่าจะเป็น คนแรกในประเทศไทยที่เข้าชิง รางวัลโปรดิวเซอร์ยอดเยี่ยม เยอะที่สุด
ครับ
แต่ไม่เคยได้เลยนะฮะ
<laughs>
แล้วทุกปีเวลามีชื่อเข้าชิงผมก็จะ มันก็เหมือนมันต้องเตรียมว่าจะพูดอะไรอะไรเงี้ย <coughs> แล้วผมเลยมีเรื่องพูดเยอะมาก เพราะเตรียมมาหลายปีแต่ก็คือไม่ได้หวังว่าจะได้แต่เราต้องเตรียมตัวไว้ก่อนอะไรเงี้ย ก็วันนี้เอาสักเรื่องหนึ่งแล้วกันครับ โอเคก็ <coughs> ทุกคน ผมว่าทุกคนที่อยู่ในที่นี้ก็เป็นเบื้องหลังกันเยอะอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็ผมว่าในยุคสมัยนี้ทุกคน <coughs> คงรู้กันอยู่แก่ใจอยู่แล้วว่า เราคาดหวังอะไรยากมาก คาดหวังเรื่องรายได้คาดหวังเรื่อง การยอมรับเกี่ยวกับเรื่อง คนอยู่เบื้องหลังอะไรเงี้ยเพราะคนก็จะสนใจกันน้อยลงไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย แต่เวลาที่ผมทำงานผมมีความหวังอยู่อย่างหนึ่ง <coughs> ซึ่ง มันเป็นสิ่งที่มีค่ามากก็คือ ความภูมิใจนะครับ ก็วันนี้ผมก็ได้รับมัน โปรดิวเซอร์ ค่าทำเพลงเนี่ยมันประมาณ 7,000 บาท ซึ่ง ปีหนึ่งก็ได้ทำสักชุดหนึ่งอะไรเงี้ย10 เพลงก็ 70,000 บาท แต่ผมว่าสิ่งที่ ผมทำก็คือมัน คือผมไม่คิดถึงเงิน 7,000 บาทนะเลยผมคิดถึงแต่ ความภูมิใจแล้วก็ ชีวิตหนึ่งเกิดมาต้องทำทุกอย่างให้เต็มที่เพราะ ผมเชื่อว่าทุกคนในที่นี้ก็คงได้เจอความรู้สึกนี้เหมือนกันก็อยากฝากให้ทุกคน ลืมเงิน 4,000 บาท 5,000 บาท 7,000 บาท แล้วทำงานให้ดีที่สุดครับเพื่ออนาคตวงการเพลงไทยครับ
ขอบคุณพี่อ๊อฟมากนะครับ นี่แหละ
คนเดียวครับผมทำกับ กบ Big Ass ด้วยนะครับก็เป็น คนดูแลเนื้อเพลงแล้วก็ทีมแมงโก้ครับก็เราจะแชร์รางวัลนี้กันครับ
ครับผมเอาละฮะขอบคุณมากนะครับ